สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเปิดคลิปมา วันนี้พี่สาวพาสิงมอเตอร์ไซค์ค่ะ ไปนอนบ้านหลังหนึ่งนี่เลยมาถึงอุบลแล้ว
อ่าถึงจุดหมายปลายทางแล้วจ้า
อ๋อ ถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่ะ
นิตยาไปไหนเนาะ
ถึงแล้วค่ะ วันนี้เรามากินข้าวกันโอ้สวัสดีครับผม
เอาแล้ว
สวัสดีครับ
จ้าวันนี้จ้าโอ้ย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 
ปาดพี่น้อง
หกหก หกหก
ปกติต้มไหมนี่
ไม่ไม่ได้ขายทำให้น้องกิน
ไม่รู้ว่าน้องจะมาครับเฮ็ดให้กินอีกแล้ว
ประจับ
เมื่อคืนหูอยู่ว่าเขามาตีหนึ่งครึ่ง
หัว โอ้ยคนนี้ยังพอจักเอิญนอนกันนอน
ข่อยก็มานั่งกินอยู่นี่เด้
อ้าวนอนแสบมา
<laughs>
กระเป๋าสีขาวกับเพื่อนเบิ่ง
แม่นถึงแล้วค่ะ ถึงอุบลแล้วที่จริงถึงตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนมาฮอดตีหนึ่งครึ่งก็มานั่งกินข้าวอยู่นี่บ่กล้าปลุกเอื้อยค่ะเพิ่นนอนหลับ มาดึกนะคะ วันนี้เราจะมากินก๋วยจั๊บกับปากหม้อ ปากหม้อยายเตี้ยค่ะ
อะไรต้องใส่แบบว่าใส่แล้ว
แม่น
ได้ไหมใส่
ฝั่งฝั่งฝั่งนี้บ่ทันได้ฝั่งนี้ใส่แล้ว
ฟังหนูอ่ะ
ฝั่งนั้นบ่ทันได้ใส่ เดี๋ยว
ทำไมเธอ
เดี๋ยวต้องพับใหม่เพราะว่า
ทำไมเธอไม่พับผ้าทำไมเธอหมอบอย่างเงี้ย
เพราะว่าเมื่อคืนนี้แบบฟ้าวแรงฝนก็ตกเมื่อคืนนี้
ฮะ
เดี๋ยวเรารอพี่สาวต้มก๋วยจั๊บนะคะป๊าดโครงหมู
อืม
โครงหมูติโครงไก่
บอกโครงไก่ไม่ไม่มีหมูมีหมูสับ
ป๊าดสุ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 ดๆเลยค่ะ
มีหมูสับมีหมูยออ่ะจุเติมน้ำอีกก็
เข้มบ่
จุมาเออจะว่าอย่างไรโจซิมซะก่อน
สุดยอดเลย
เข้มนิดหนึ่งจิ้มหรอ
เออเอาน้ำใส่ทั้งหมดจัดการจัดการต่อ
อืม
สุดยอดเลยค่ะ
นี่เด้อจุหมูยอของอยู่นี่เบิด
เออ
หมูอ่ะจัดการ นี่หมูยอเหลืออีกอันนึงอีกอันนึงอยู่ใส่
ปากหม้อเหลือไหมนี่
มีเหลืออยู่อ่ะจุนี่เด้ออ่ะ
นี่จะจะไปไหน
ไปกับเจ้าเลย
<laughs> ไปกับเจ้าตัว
สุดๆ นี่กาแฟอันนี้คือที่สุด กาแฟโบราณค่ะ
เออพี่ฟ้าเหรอ
ฮะ
ไม่เหลือง
ปิดซะคอยก็อยากปิดซะ
<laughs>
<laughs>
โอ้ยอ่ะจับไป
อยู่นี่คือฝนบ่ตกว่า
ไม่โต
อยู่รอบนอกตกหมดเลยนะ พายุเข้า
แม่นบ่
ก็มือสองนี่ก็คือเด้อ่ะ
แม่น ภาวนาว่ามื้อแลงอย่าตก เดี๋ยวจะได้ยกเลิกอีก เมื่อคืนนี้งานยกเลิกนะคะ
อ่ะเริ่มกิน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 เฮ้
กินปากงอ
เฮ้
น้องกินปากงอ
กินละงอเฮ็ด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 
เออเฮ็ดปากหม้อเฮ็ด <laughs>
ปากงอ ทางไม่จำเลยเหรอ
ใส่แล้วเขาปรุงแล้ว
อืม ทุกคนรู้ไหมว่า ตอนอ๋อมแอ๋มอยู่กับพี่สาว นี่คืออาชีพเก่าของ ของ ของหนูกับเอื้อย ขายกาแฟโบราณ จะขายอยู่นู่นค่ะ ทางเข้ามาติดถนน เป็นร้านคำฮักกาแฟโบราณนะคะ รสชาติก็คือเก่าตัวนี้ เฮ็ดแบบ เฮ็ดแบบคือเก่าแรง โดนโดนได้กลับมาบ้านนะคะ มาเล่นอุบลก็จะแวะมาหาตลอด แวะมาหาเอื้อยนะคะ เดี๋ยวรอดูก๋วยจั๊บ เพิ่นกำลังต้มก๋วยจั๊บกับเฮ็ดปากหม้อให้น้องนะคะ ใครที่อยู่อุบลแวะมาอุดหนุนพี่สาวอ๋อมแอ๋มได้นะ อยู่บ้านดงแสนสุข อยู่ติดถนน ถนนใหญ่เลี้ยวเข้ามาแป๊บหนึ่งค่ะ นิดเดียว แถวโรงเรียนยุวทูตนะคะ บรรยากาศดีมาก น่ะ มีฮอดตุ๊กตุ๊กผ่าน อากาศดีนะคะ แล้วก็รับทำข้าวกล่องอาหารตามสั่ง จัดโรงทานนะคะ เอื้อยอ๋อมแอ๋มเฮ็ดรับจัดนะคะ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บค่ะ อ๋อ อุ๊ย อุ๊ โอ้ เท้า เท้าชนโต๊ะ มาดูซิ ทำปากหม้อ
ไปขายทางหุ่นตีขายทางหุ่น
ว้าว
สิเบิดแล้ว
ใกล้จะหมดแล้ว อันนี้สั่งแกร็บได้เด้อค่ะพี่น้อง
เฮ็ดออเดอร์ส่งเขาแล้วมื้อเช้าเจ็ดสิบกล่อง
ป๊าด หมานแล้วตัวนี้
ทุกวัน
เจ็ดสิบกล่อง กล่องเท่าไหร่
กล่องละสี่สิบ
ป๊าดโธ่ ปิดร้านเลยบัดนี้ <laughs> เตรียมแล้ว
แม่น <laughs> เตรียมไว้เลย เตรียมแล้ว
พอรู้ว่าน้องมาเฮ็ดให้น้องกินแล้วก็ปิดร้านเลย
นี่แหละที่ดัง
นี่นะคะ ใครที่จะอุดหนุนนะคะ สั่ง สั่งข้าวกล่อง หรือว่าจะสั่งปากหม้อไปเฮ็ดเป็นโรงทาน หรือว่าจัดเลี้ยงอิหยังต่างต่างค่ะ
มีปากหมอมีขนมจีบ
มีปากหม้อ มีขนมจีบนะคะ ทำ สั่งได้เลย
หนาทอดก็ไปไป
นี่ค่ะวิธีเฮ็ด
มือก็ได้มา
ว้าว
เออมื้อแลงก็กลับมาว่าสิได้ขับรถไปเองบ่
เอาสี่ชิ้นก็พอนะจ๊ะ ไม่ต้องเยอะ
จ้า
เดี๋ยวมันจะกินก๋วยจั๊บไม่ได้
ว่ามีสอยหอยอยู่หัวอุ้ยตาคือเราคนที่ตัวไหนเสีย
อืม เขาก็เขาก็เป็นลมพิษคือกัน
พวกเจ้า คือแม่
ตา
พวกเจ้าได้แม่
เนาะตั้งแต่มีน้องไออุ่นมา สภาพร่างกายเปลี่ยนไป บ่เคยคันก็คัน เป็นตุ่มเป็นมดมานขึ้น
แม่นมันเปลี่ยนไปเนาะ
อืม
เขาขายอิหยังล่ะจุน่ะแตงโมอยู่บ่อยากกินแตงโมเนาะ
นี่นะคะ รอก๋วยจั๊บ
ไอ้คนเราอยู่
ทุกคนรู้ไหมว่า เสื้อที่อ๋อมแอ๋มใส่ตอนนี้
เอาแอมกินอยู่บ่ผลไม้กินบ่
กินจ้ะ เป็นเสื้อที่ตั้งแต่สมัยเรียนอาชีวะพู้นเดะนี่ค่ะ เอื้อยเลาเก็บไว้ แสดงว่ายังหุ่นดีอยู่ ยังใส่ได้ ยังใส่ได้อยู่
เอาแอมเอาไหน
อุ๊ยเห็นแตงโมเหรอเห็นแตงโมข่อยบ่กล้ากินเลยต้อง
อิหยัง
ถ่ายให้แหน่จับเฉยๆตั้งแต่อั่นตั้งแต่มื้อท้องเสียนั่นไงเอาบักสีดาค่ะบักสีดาแล้วก็บักหุ่งจู้จะเอาอะไร
เอา
เอาแอปเปิลด้วยนะคะ
เอาบักม่วงปลา
บักม่วงค่ะนิตยาเอาอะไร
เอาสับปะรดให้นิตยากับแตงโม
สับปะรด ค่ะ
นี่อยากกินแตงโม
แตงโมด้วย
แตงโม
การ
ม่วงเอาอยู่ครับม่วง
บักม่วงปลา
บักม่วงปลา
แต่ว่าต้องไปเอาขี้เขาไปเก็บในป่าอ่ะ
พี่น้องเบิ่งค่ะเพิ่นได้ถนนใหม่มาเที่ยวว่างหั้นนี่ถนนกำลังสร้างนะคะ
ไม่ใช่หวานจ้ะ
รอบนี้ถนนเสร็จแล้วนี่ไงเอาแบงค์อันนี้กับเขาด้วย
ร้อยเก้า
อ่ะเออจะออกร้อยหนึ่งค่อยออกซาวบาทนี่นะคะฝากร้านพี่สาวด้วยนะคะ
ทำไมกินน้ำจิ้มน้อยบ่
รอรอก๋วยจั๊บจ้ะหาแต่แนวให้น้องกินนะคะ
ไม่อยู่ครับ
อากาศดีมากพี่เอกล่ะ
เพี่ไปทำงาน
มาแล้วจ้า
มาแล้วจ้าเครื่องปรุงเดี๋ยวเครื่องปรุงมาให้
อืม
ชามนี้ไม่ได้ทำขายนะคะเฮ็ดให้น้องกินนะคะ สุดยอด
อ้าวเออผลไม้
นี่ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บอุบลนะคะของแท้สูตรอุบลต้องมีหมูยอหมูยออุบลนะคะนี่สองแท้เลยขออนุญาตพี่น้องนะคะสุดๆของกินค่ะมาเด้อค่ะกินข้าวเที่ยงนำกันค่ะมื้อแลงพ้อกันอยู่อำเภอเดชอุดมนะคะจังหวัดอุบลนะคะมื้ออื่นก็อุบลอีกค่ะมื้ออื่นนี้อยู่อำเภอดอนมดแดงนะคะพ้อกันนะคะพี่น้องอ๋อมแอ๋มขออนุญาตกินก๋วยจั๊บก่อนจ้า
ไทย